สวัสดีครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ จะเป็นการทดลองปืนแม่เหล็กนะครับ ได้มีลูกค้าสอบถามมานะครับว่าปืนแม่เหล็กที่เป็นคลิปวิดีโอ ใน YouTube นะครับ ทำได้จริงไหมหรือว่า ถ้าทำได้จริงควรใช้แม่เหล็กขนาดไหนดีนะครับ วันนี้ผมจะมาทดลองให้ดูกันนะครับ สำหรับอุปกรณ์นะครับจะประกอบไปด้วย แม่เหล็กแรงสูง neodymium นะครับ ขนาด diameter 8 มิลหนา 10 มิลนะครับ แล้วก็ รูปแบบทรงกลมนะครับ ขนาด diameter 10 มิลนะครับ บล็อก โฟมยางนะครับ ใช้สำหรับ จัดเรียงลูกเหล็กให้เป็นรูปสามเหลี่ยมแบบ สนุกเกอร์นะครับ ลูกเหล็กนะครับ ขนาด เส้นผ่านศูนย์กลางนะครับ5/16 นิ้วนะครับ หรือประมาณ 7.9 มิลลิเมตรนะครับ อันนี้ ผมซื้อเป็นกระปุกจากร้านขายจักรยานนะครับ กระปุกนี้ผมซื้อมา 40 บาทนะครับ แล้วก็โฟมยางนะครับ ใช้สำหรับเป็นรางปืนแม่เหล็กนะครับ เทป2หน้าแรงยึดสูงนะครับ คัตเตอร์นะครับ เดี๋ยวผมจะเริ่มทำการทดลองเลยนะครับ เริ่มแรกผมจะทำรางปืนแม่เหล็กก่อนนะครับ โดย ใช้เทป2หน้าแรงยึดสูงนะครับ ติดรางให้ติดกับพื้นนะครับ ผมจะติดให้ ด้านเข้ากว้างนะครับ แล้วก็ด้านออกแคบนะครับ แล้วก็จะวางตัวแม่เหล็กทรงกระบอกขนาด 8x10 นะครับไว้นะครับ จากนั้น จะใช้ลูกเหล็ก2ก้อนนะครับ ติดไว้ด้านหน้านะครับ แล้วก็จะจัดวางลูกเหล็กที่เป็นเป้าหมายนะครับไว้ด้านหน้านะครับ โดยวางแนวให้ตรงกันนะครับกับรางของปืนแม่เหล็กนะครับ จะเล็งให้ตรงนะครับ การทดลองแรกนะครับ ผมจะใช้ ลูกเหล็ก1ก้อนนะครับ เป็นตัวผลักนะครับ นี่นะครับ เมื่อกี้เป็นลูกเหล็ก1ก้อนนะครับ ผลักได้นะครับ ทีนี้ผมจะลอง เป็นรูปแบบนี้นะครับ คือด้านหน้า2ก้อน แล้วก็ด้านหลังติดไว้1ก้อน แล้ว เพิ่มเข้าไปอีก1ก้อนนะครับ ลองดูว่ามันจะผลักไปไหมนะครับ ไม่ไปนะครับ นี่นะครับ ไม่ไปนะครับ แล้วถ้าลองกลิ้งลูกข้างหลังไป2ก้อนพร้อมกันนะครับ เล็งให้ตรงก่อนนะครับ นี่นะครับ ยิงได้นะครับ จากนั้นนะครับ ผมจะลองให้ด้านหน้าเป็น3ก้อนนะครับ แล้วก็ข้างหลัง1ก้อนนะครับ ก็ยิงได้เหมือนกันนะครับ จากนั้นนะครับ ผมจะลองเปลี่ยนจากตัวผลักด้านหลังจากลูกเหล็กธรรมดานะครับ มาเป็น แม่เหล็ก ทรงกลมนะครับ นี่นะครับ ทรงกลมขนาด 10 มิลนะครับ ลองดูว่ามันจะยิงไปไหมนะครับ นี่นะครับ ปรากฏว่าแรงกว่าเดิมนะครับ จาก การทดลองนะครับจะเห็นได้ว่า ตัวแม่เหล็กที่ติดกันอยู่ ตัวแม่เหล็กที่ดูดลูกเหล็กอยู่2ตัวนะครับมันดูดกันได้ปกตินะครับ จากนั้นเมื่อ มีลูกเหล็กหรือแม่เหล็กมากระแทกด้านหลังนะครับ ทำให้ แม่เหล็กตัวที่ดูดอยู่ด้านนอกนะครับหลุดออกไปเพราะแรงกระแทกนะครับนี่นะครับ นี่นะครับ